อีกที่หนึ่งนะครับที่เวลาเราไปเที่ยวแล้วแบบ ไม่อยากพลาดนะครับ ก็คือพวกมหาวิหารตามเมืองนะครับ เดี๋ยวเนี่ยถึงละเราถึงแล้วนะครับที่เซบีย่าคาทีดรัลนะครับ ซึ่งเป็นที่ที่สำคัญนะครับ เป็นที่ฝังศพของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ คนที่ค้นพบทวีปอเมริกานะครับ แล้วก็เป็นโบสถ์โกธิกนะครับที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นโบสถ์คริสต์ที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกนะครับ รองจากที่วาติกัน แล้วก็เซนต์เจมส์นะครับที่ลอนดอนนะครับ นี่ด้านหลังโอ้โหใหญ่มาก เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในจะมีอะไรให้ดูบ้าง เข้ามาด้านในวิหารนะครับ ซีดอีกแล้ว ใหญ่มาก อย่างที่บอกนะครับว่าเป็นวิหารสไตล์โกธิกนะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลก นะครับ ด้านหน้าก็เป็น altar นะครับ หรือว่า แท่นบูชานะครับ พระเยซู แล้วก็ด้านซ้ายกับขวาตรงนี้เป็นออร์แกนนะครับ มีทั้งหมดสี่ฝั่ง ท่อทำเสียงเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ดพัน ท่อนะครับ เจ็ดพัน ท่อ เจ็ดพัน เสียง แต่ละเสียงไม่เหมือนกันเลยนะครับ อลังการมาก สวยมากอันนี้ ข้างบนเป็นไม้แกะสลัก นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวก altar นะครับ หรือว่าพวกแท่นบูชา อันนี้ก็สร้างโดยพวกแบบเศรษฐี ในสมัยก่อนนะครับ คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาสร้างแข่งกันนะ สร้างแข่งกันแบบเหมือนขิงนะครับ ว่าบ้านไหนมีเงินเยอะกว่า แล้วก็มีรสนิยมดีกว่า นะครับ ก็จะสร้าง แท่นอย่างเงี้ยเป็นของตัวเองของประจำตระกูลนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยบริจาคให้กับโบสถ์ ด้วยนะครับ ถ้าบริจาคให้กับโบสถ์หรือว่าศาสนาเยอะเนี่ย เราก็จะได้ location ที่ดีนะครับ location ที่คนเห็น แล้วก็มีสิทธิ์เลือกนะครับ ว่าอยากได้ตรงไหน มีเยอะมากนะครับ มีรอบโบสถ์เลย อ่า เป็น เป็น chapel นะครับ ไม่ใช่ altar พูดผิด <laughs> มาถึงส่วนนี้นะครับ สำคัญมาก เป็นส่วนที่ทำให้เราอยากเข้ามาในวิหารแห่งนี้นะครับ จะมีรูปเซนต์คริสโตเฟอร์อยู่นะครับ ที่บ่าก็คือพระเยซูกำลังแบก อ่าโลกนะครับ แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยครับที่เป็นผลงานทองแดงรูปหล่อนะครับ เป็นที่ฝังศพของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนะครับ ที่เป็นคนค้นพบ ทวีปอเมริกาจากการสปอนเซอร์ของควีนอิซาเบลล่านะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นคนสี่คนนะครับที่แบกโลงศพอยู่ สี่คนนี้ก็สะท้อนถึง พื้นที่ของสเปนนะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยแบ่งเป็นหลายๆภาคนะครับ ในช่วงยุคกลางนะครับ ก็จะมีคาสติลนะครับ เลออน แล้วก็ อารากอนนะครับ แล้วก็อันดาลุสนะครับ สี่คนเนี่ยแบกโลงศพ ของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสอยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้ที่น่าสนใจมากนะครับ สังเกตคนนี้เลออนนะครับ เป็นสิงโต lion ถือเหมือนกับเป็นหอกอาวุธนะครับของชาวคริสต์ นะเป็นไม้กางเขนอยู่ข้างบนนะครับ แต่ว่าด้านล่างตรงปลายหอกเนี่ยที่เป็นปลายแหลมนะครับ ปักไปที่ทับทิม งงใช่ไหมว่าทำไมต้องทับทิม ทำผิดหรือเปล่านะครับไม่ใช่นะครับ คือคำว่าทับทิมในภาษาสเปนนะครับ มันจะ ออกเสียงว่า granada มีความหมายว่าทับทิมหรือว่า pomegranate นะครับ granada เนี่ยคือเมืองที่เราไปมาคลิปที่แล้วเป็นเมืองที่เป็นที่มั่นสุดท้ายของอารยธรรมอิสลามหรือว่าอาหรับในพื้นที่ของสเปนอันนี้เขาก็เลยสื่อความหมายว่ายุคของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสเนี่ยปีนั้นนั่นแหละครับที่เขาได้ออกไปค้นพบทวีปอเมริกานะครับก็คือปีเดียวกับที่สเปนนะครับได้ยึดพื้นที่คืนมาจากอิสลามใน granada นะครับที่เป็นพื้นที่สุดท้ายก่อนที่ชาวมุสลิมเนี่ยจะถอยกลับไป พื้นที่ของตัวเองนะครับ แรงเหมือนกันนะความหมายอะ แรงเลยอะ มาแล้วครับต่อเลยตรงนี้เรียกว่าเป็นอัลตาร์นะครับ หรือว่าเป็นแท่นบูชาในภาษาไทยเรานะครับอันนี้เป็น เหมือนกับเป็น masterpiece นะครับของโบสถ์นี้เลยนะคือเนี่ยจะเห็นว่ามีช่องหลายๆช่องนะครับ ช่องทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบห้าช่องนะครับแต่ละช่องก็คือจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับแต่ละ chapter ในชีวิตของพระเยซูนะครับ ตั้งแต่เกิดไปจนถึงโดนตรึงกางเขนข้างบนเลยนะครับจุดประสงค์ของการทำอันนี้ขึ้นมา คือเขาถอดบทความนะครับถอดเรื่องราวเกี่ยวกับไบเบิลออกมา เพื่อที่ทำให้เป็นรูปภาพ อย่างที่เราบอกไปเมื่อตอนตั้งแต่ที่สวิสแล้วนะครับว่าเขาทำอันนี้ออกมาเพื่อให้พวกคนที่ไม่มีการศึกษาในสมัยก่อนดูนะครับเพราะว่าคนไม่มีการศึกษาคนจนสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีความรู้นะครับอ่านหนังสือไม่ได้ ก็เลยต้องสร้างอะไรที่มันเป็นรูปภาพขึ้นมาเพื่อให้เข้าใจง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับทำด้วยไม้นะครับแกะจากไม้หมดเลยแล้วก็หุ้มด้วยทองแท้ นะครับ เนี่ยทุกคนดูนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับเวลาเข้าไปในโบสถ์ที่ไหนนะครับในยุโรปหรือว่าทั่วโลกนะ ถ้าจะสังเกตว่าเป็นโกธิกนะครับหนึ่งในข้อสังเกตที่จะให้เรารู้ได้นะครับ สังเกตตรงเนี้ยตรงโดมตรงเนี้ยครับ มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆปลายดอกบัวเนี่ยเวลาเอามือทำอย่างเงี้ยครับมันจะมันก็เอามือสองอันมา เหมือนพนมมืออย่างเงี้ยสองอันประกบกัน รูปทรงอย่างเงี้ยทำให้เรารู้ได้นะครับว่าโบสถ์เนี้ย เป็นโกธิกเนื่องจากวิหารของเซบียานะครับเขาสร้างทับมัสยิดหรือว่าสุเหร่าที่ใหญ่ที่สุดในสมัยมุสลิมนะครับสร้างคือโละของเก่าทิ้งนะครับแล้วก็สร้างทับมาเลย แล้วก็จะมี หอคอยตรงนี้ครับที่เมื่อก่อนใช้เป็นมินาเรตนะครับหรือว่าเป็นหอคอยที่เอาไว้ ทำพิธีนะครับให้คนอื่นทั้งเมืองเนี่ยได้ยินช่วงที่ชาวคริสต์นะครับยึดกลับมาได้ก็เปลี่ยนมินาเรตอันเนี้ย มาเป็นหอระฆัง นะครับ ก็สั่นระฆังเรียกให้คนมาทำพิธีนะครับ ไม่ได้ทำลายทิ้ง แต่ว่าใช้เอามา recycle renovate นะครับ เป็น bell tower แทน นี่ตรงนี้เห็นชัดเลยนะครับ เห็นภาพให้ชัดขึ้นนะ ประตูตรงนี้เป็นประตูทางเข้าหลักนะครับ ที่เมื่อก่อนเป็นประตูทางเข้าหลัก เข้าไปในมัสยิดนะครับ แต่พอเรามองเข้าไปเนี่ย เป็นโบสถ์สไตล์คริสเตียน ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับ ที่แกะสลักพวกอักขระนะครับ เกี่ยวกับภาษาอาหรับ ประตูของโบสถ์คริสต์เป็นภาษาอาหรับ เดินมาเรื่อยๆ เหนื่อยแล้ว หิวอีกแล้วนะครับ หาอะไรกินดีกว่า มีหลายร้านเลยนะครับให้เลือก แต่ว่าวันนี้เรามาหาอะไรกินเล่นนะครับ ที่ร้านนี้ เป็นคล้ายๆแบบ tapas bar นะครับ ชื่อว่าคาซาโมราเลสนะครับ นี่มาแล้วที่สั่งมาแล้วครับ เก๊กฮวย อันนี้เรียกว่าซังเกรียนะครับ
น้ำน้ำกระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบ น้ำกระเจี๊ยบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้เรียกว่าซังเกรียนะครับ ซังเกรียสูตรของที่เซบีย่าเนี่ยก็คือเอาไวน์แดงนะครับ มาผสมกับเลมอนเนดนะครับหรือน้ำมะนาว อร่อยมาก อันนี้สดชื่นเลยนะครับ ระหว่างวัน อาหารมาแล้ว
Smells good.
อย่างแรกเป็น typical เซบีย่านะครับ เป็นผักโขม spinach นะครับ แล้วก็ผสมกับ chickpea หรือว่าถั่วลูกไก่นะครับ อย่างที่สองดูดูแบบเผ็ดขึ้นมาหน่อยนะครับ เป็น chickpea เหมือนกัน แล้วก็ผสมพวกเครื่องในหมู แล้วก็ข้าว ข้าวนะครับ คล้ายๆข้าวผัดผสมกับแก้มหมูนะครับ เนื้อหมูส่วนแก้มของเขา
Yeah.
อันนี้ซุปหางวัวฉบับสเปนนะครับ ดูกันนะว่าแตกต่างจากที่ไทยหรือเปล่า เนื้อมันจะข้นๆนะครับ แล้วก็มันก็เป็นสตูมากกว่านะครับ ไม่ใช่ซุป เนื้อเปื่อยมาก โอ้โห ลุยลุยลุยน่ากินมาก
Come on.
Yes.
Have to share.
Croquetas นะครับ ด้านในเป็นแฮม อันนี้ก็ทั่วไป อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยมาก